สวัสดีค่ะ ช่องนิตยาชาแนลนะคะ วันนี้มาอัปเดตหน้างานถมที่ให้ดูนะคะ ที่อยู่ที่บ้านนาดอกไม้นะคะ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ถมเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตหน้างานให้ดูเลยนะคะ วันนี้ ค่ะ ที่ กว้างที่เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ หนึ่งไร่สามงานกับหกตารางวาค่ะ ค่ะ ติดถนน ลาดยางนะคะ พื้นที่ใกล้ชุมชนนะคะ น้ำไฟพร้อมนะคะ พร้อมขายเลยนะคะ พี่เขาฝากขายนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม สอง ห้า สาม สาม สอง ค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานนะคะ หกตารางวานะคะ ก็จะพาไป ชมบริเวณ เนื้อที่นะคะ ก็จะพาไปชมบริเวณเนื้อที่นะคะ ค่ะ ค่ะ อัปเดตเนื้อที่ให้ดูนะคะ นี่ติดถนนนะคะ ติดถนนมีรถบัสวิ่งผ่านนะคะ สาย สกลบ้านม่วงนะคะ นี่ค่ะ จะมาอัปเดตให้ดูหน้างาน ถมที่ปรับเรียบร้อยนะคะ ดินลงก็จะเป็นดินปลูกนะคะ เป็นดินนะคะ ใช้ปลูก ดินสวยมากเลยนะคะ ที่กว้างมากเลยค่ะ ประมาณ ที่ประมาณหนึ่งไร่สามงานกับหกตารางวานะคะ พิกัดอยู่หน้าดอกไม้นะคะ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามหรือว่ามาดูหน้างานได้นะคะ มาดูหน้าที่ได้นะคะ กว้างมากเลยนะคะ ที่ก็โล่งนะคะ อยู่ใกล้หมู่บ้านนะคะ แต่ว่ามัน บรรยากาศ ทุ่งนานะคะ ที่ถมเสร็จแล้วค่ะเนี่ย เป็นดิน ค่ะ ถ้าใคร สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ติดต่อได้นะคะ ถ้าใครสนใจ ที่สวยมากเลยนะคะ จะสร้างบ้านก็ได้ ค้าขายก็ดีนะคะ ค่ะ นี่ที่ใกล้ๆเขาก็มาสร้างบ้านค่ะ ติดกันค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม สอง ห้า สาม สาม สอง หรือว่าจะติดต่อผ่านช่องนิตยาชาแนลก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ